สวัสดีค่ะ พบกันในรายวิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 กับคุณครูวิชิตาด่านปรีดาเรื่องการเคลื่อนที่ของดวงอาทิตย์ใน EP ที่ 2 ค่ะ
ดวงอาทิตย์ตกลับขอบฟ้าไปแล้ว
ดวงอาทิตย์ตกลับขอบฟ้าไป้แล้ว
น องๆจะเห็นว่า
น้องๆจะเห็นว่า
ดวงจันทร์จะขึ้นมาแทนที่ดวงอาทิตย์บนท้องฟ้านะคะ
ดวงจันทร์จะขึ้นมาแทนที่ดวงอาทิตย์บนท้องฟ้านะคะ
หลายคนอาจจะสังเกตเห็นว่า
หลายคนอาจจะสังเกตเห็นว่า
ดวงจันทร์นั้นเคลื่อนที่จากขอบฟ้าด้านหนึ่ง
ดวงจันทร์นั้นเคลื่อนที่จากขอบฟ้าด้านหนึ่ง
ไปยังขอบฟ้าอีกด้านหนึ่ง
ไปยังขอบฟ้าอีกด้านหนึ่ง
เหมือนกับดวงอาทิตย์
เหมือนกับดวงอาทิตย์
ที่จริงแล้วเป็นเพราะดวงจันทร์เป็นบริวารของโลก
ที่จริงแล้วเป็นเพราะดวงจันทร์เป็นบริวารของโลก
และเป็นดาวเคราะห์ที่อยู่ใกล้โลกมากที่สุด
และเป็นดาวเคราะห์ที่อยู่ใกล้โลกมากที่สุด
มีการหมุนรอบตัวเอง
มีการหมุนรอบตัวเอง
และโคจรรอบโลก
และโคจรรอบโลก
ในทิศทางทวนเข็มนาฬิกา
ในทิศทางทวนเข็มนาฬิกา
โดยที่ในกลางวัน
โดยที่ในกลางวัน
ดวงจันทร์ก็ยังอยู่บนท้องฟ้าแต่ที่เราไม่สามารถมองเห็นได้เป็นเพราะว่า
ดวงจันทร์ก็ยังอยู่บนท้องฟ้า แต่ที่เราไม่สามารถมองเห็นได้เป็นเพราะว่า
ในเวลากลางวันแสงสว่างจากดวงอาทิตย์
ในเวลากลางวัน แสงสว่างจากดวงอาทิตย์
มีความจ้ามาก
มีความจ้ามาก
ทำให้ท้องฟ้าสว่าง
ทำให้ท้องฟ้าสว่าง
จนมองไม่เห็นดวงจันทร์
จนมองไม่เห็นดวงจันทร์
แต่ในเวลากลางคืน
แต่ในเวลากลางคืน
เราจะมองเห็นเหมือนดวงจันทร์ลอยขึ้นมาแทนที่ดวงอาทิตย์
เราจะมองเห็น ดวงจันทร์ลอยขึ้นมาแทนที่ดวงอาทิตย์
และส่องแสงสว่าง
และส่องแสงสว่าง
นั่นเป็นเพราะดวงจันทร์ยังได้รับแสงจากดวงอาทิตย์
นั่นเป็นเพราะ ดวงจันทร์ยังได้รับแสงจากดวงอาทิตย์
และส่องกระทบมายังโลกค่ะ
และส่องกระทบมายังโลกค่ะ
ดวงอาทิตย์จะลอยขึ้นมาจากขอบฟ้าด้านทิศตะวันออกในทุกๆเช้าครับ ในเวลาบ่ายดวงอาทิตย์จะเคลื่อนที่ไปอยู่ทางทิศตะวันตกของวัตถุทำให้เงาของวัตถุที่เกิดขึ้นทอดตัวยาวไปทางทิศตะวันออก ถ้าหากเรามองเห็นดวงอาทิตย์ขึ้นอยู่ทางด้านหน้าของเรา แสดงว่าด้านหน้าของเราเป็นทิศตะวันออก ดังนั้นด้านหลังของเราก็จะเป็นด้านที่ดวงอาทิตย์ตก นั่นคือทิศตะวันตกนั่นเองครับ โลกของเราหมุนรอบตัวเองในทิศทางทวนเข็มนาฬิกา คือจากขวาไปซ้ายครับ และการที่โลกหมุนรอบตัวเองนั้นจะทำให้เกิดการขึ้นตกของดวงอาทิตย์จนเกิดเป็นกลางวันและกลางคืนครับ มาทบทวนกันหน่อยดีกว่าครับ โลกมีการหมุนรอบตัวเองในทิศทางทวนเข็มนาฬิกา หรือจากทางทิศตะวันตกไปยังทิศตะวันออก เราจึงมองเห็นว่าดวงอาทิตย์ขึ้นทางทิศตะวันออกและตกทางทิศตะวันตก ส่วนดวงจันทร์นั้นก็เช่นกันครับ ดวงจันทร์เป็นบริวารของโลกที่หมุนรอบตัวเองและหมุนรอบโลกของเราไปด้วย จากทิศตะวันตกไปยังทิศตะวันออก หรือหมุนแบบทวนเข็มนาฬิกาเช่นเดียวกับโลก ทำให้เรามองเห็นว่าดวงจันทร์ขึ้นและตกในทิศทางเดียวกับดวงอาทิตย์ครับ